สวัสดีครับชาว MooMonster วันนี้ผมก็จะมารีวิวหมูเทานะหรือหมูลาวาของเรานะครับ งั้นต้องเรียกว่าหมูแดงนะหมูลาวานะฮะ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ร่างแรกนะครับ Baby 1 Baby 2 Rookie ยังไม่มีลาวายืดๆนะพอ แชมเปี้ยนนี่มีลาวายืดๆนะครับ นะโดย ลาวานี่ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ต้องมีเลยนะเพราะว่า มาดู skill เขานะครับ skill ที่1นะครับทำให้ศัตรูติด burn นะครับการ burn เนี่ยจะลด HP ของศัตรูลง 100% นะครับ Reduce นะครับ HP ลงนะครับ 100% ของ Damage นะครับ2วินาทีนะก็คือ Attack ของเจ้าตัวลาวานี่เองนะ ลดลงเท่ากับ Attack ของลาวาครับ นะฮะไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ติดเกาะไม่ติดอะไรเลยนะครับก็นะค่อนข้างเป็น skill นะตอนนี้นะ ลดลง HP นะครับ 100% ของ Attack ของลาวาเลย skill ที่2นะครับ เพิ่มเกราะนะ Lava Wall นะครับเพิ่มเกราะ 40% แล้วก็ burn ศัตรูทุกตัวด้วยนะครับ burn ด้วยนะ skill ที่3ครับก็ burn 2 stack นะครับติด burn 2 stack แล้วก็โจมตีศัตรูด้วย powerful lava นะครับ นะ ถ้า ultimate นะฮะก็ burn 3 stack นะครับแล้วก็โจมตีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็น skill โจมตีหมู่นะฮะยกเว้นอันแรกนะครับนะก็ถือว่าเป็น damage skill หมู่ที่รุนแรงมากนะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน นะครับผมก็ ลอง นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะด่าน2ครับ นะอันแรกนะฮะโจมตีเดี่ยวนะครับ ติด burn ด้วยนะ1นะฮะโจมตีด้วย skill ที่2นะครับเพิ่มเกราะตัวเองนะและศัตรูก็ติด burn นะครับ อาจจะ burn เรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ ทุก2นะฮะ burn ทุกตัวเท่ากันนะไม่มีแพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุ burn เท่ากันหมดนะครับ นี่นะฮะลองดูยังไม่ทันใช้ ultimate เลยนะจะตายหมดแล้วครับ รุนแรงมากนะครับอันนี้นะอาติด ultimate นะ ultimate เนี่ยยังโจมตีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองจัด ให้มีแท้งหน่อยนะครับเอามนุษย์ อย่างนี้แล้วกันแล้วลองดูดักด่าน3นะครับลองดู ลองดูนะครับความแรงของมันนะ แต่นี้ศัตรูมีไฟเยอะไม่เป็นไรนะฮะลองดูนะ skill ที่1นะโจมตี นี่นะครับติด burn ด้วย ต่อไป skill ที่2นะครับเพิ่มเกราะแล้วก็ติด burn 1 stack นะศัตรูจะติด burn นะครับโดนเผาทุก2วิเห็นไหมทุกตัวเท่ากันหมดนะครับไม่มีแพ้ธาตุเลยนะธาตุเดียวกันก็ธาตุน้ำก็ burn เท่ากัน นะธาตุน้ำก็ถูก burn เท่ากันนะครับทีนี้ก็นี่นะโจมตีแล้วก็ burn 2 stack ยังไม่ burn นะครับ นี่ burn แล้วครับ ถ้า นะอันนี้ก็โจมตี เยอะมากนะครับตุมๆๆๆแล้วก็ติด burn 5 stack นะพร้อมกับเราก็เพิ่มเกราะตัวเองครับ เพิ่มเกราะติด burn อีก1 stack นะ จะรอให้ burn ไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ รุนแรงทีเดียวเพราะฉะนั้น หมูลาวานะครับเราก็จะเน้นนะถ้าดีๆก็ต้องเน้นเป็นสาย Attack นั่นเองนะครับเพิ่ม Attack นะ อย่างตอนนี้นะครับ95บวก100นะเวลาโจมตีศัตรูก็จะ โดน damage 195 ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะมีเกราะไม่มีเกราะแพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุนะครับถือว่าเป็น skill ที่โกงมากๆนะครับสำหรับตัวลาวานะ